เหนียวยังเหนียวยังน้ำปลาหวานของ
ยังไม่เท่าไหร่ทุกคน
จอมยุทธ มือบังไหมไม่เห็น
หวานหวานน้ำปลาทุกคนนี่คือหวานน้ำปลาทุกคน หยุดเจียว
เมื่อวานว่าจะซื้อกุ้งแห้งมาใส่ก็ลืม ปลาหวาน เขาก็ไม่ใส่กันหรอกแต่ฉันใส่
อืม
ฉันทำขายฉันก็ใส่กุ้งแห้ง
เหรอ
กุ้งแห้งกุ้งเนื้อนะไม่ใช่กุ้งฝอยนะ
เอ๊ะน้ำปลาหวานนี่นะ
กุ้งแห้งที่เป็นเนื้อเป็น มีเนื้อนะไม่ใช่กุ้ง ไม่ใช่กุ้งฝอย
กุ้งใหญ่
เออ มาโขก
อืม
โขกให้ละเอียดแล้วก็ใส่ลงไปให้น้ำปลาหวาน อร่อย จะทำขายอยู่กรุงเทพโอ้ย
น้ำปลาหวานนี่นะทำขาย
อืม เอ้าก็ขายสะเดาขายปลาดุกย่าง
โอ้
ปลาดุกน่ะย่างทุกวันอยู่แล้วไง ไก่ย่างปลาดุกย่าง
อ่ะย่างแล้วบอกมือนี่
ทอดเอา เลยทอดเอา
สรุปว่าฮะ
อืมย่างอันนี้ก็มันเปื่อยมันติดกระทะ ไม่ดีเลย ก็เลยทอดเอาเลยจะได้ไม่เหม็นคาวด้วย
อืม
กินมะขามมะขามที่ซื้อจากตลาดนะมัน มันนาน มันนานมะขามกินกินมะขามออกนะ แล้วก็เจียวหอม แล้วก็เจียวหอม
แดง
เจียวหอมแดงใส่ให้มันหอมหอม แล้วมันแค่ไหนละ เอามือนั้น ถ้ามันเย็นเดี๋ยวมันก็ มันก็เหนียวก็ พอแล้วแหละเดี๋ยวจะเจียวหอม
เอาบอกยกอะไรมาใส่เลย
เออ
ใช่ไหม
เออ
อย่างนี้นะ
นี่นี่นี่ เอาอันนี้เอาอันนี้ จะได้ไม่ต้อง
อันนี้ลงไปในที่เท่านี้เลยบอก
เออลงมานั่นแหละ จะได้ไม่นั่น
จังซี่เลยเอ้าอันนั้นมันได้ตักออกทิ้งซะก่อนบอก
ไม่ทิ้งก็ได้นั่นน่ะใบเตยใบมะกรูด
หึ
ไม่ทิ้งก็ได้ใบเตยใบมะกรูด
เหรอ
เนื้อปลาดุกนั่นนะ <laughs> เนื้อปลาดุกก็มีนะ
หนังปลาดุกบอก
จบแล้วอวสาน
อ้าวสรุป
ปิดตำนานรักเขาข้างเดียว อยู่ซื่อๆก็เดินซื่อบื้อเอาใจไปหาบ่เจ็บ เพียงแต่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยว บ่ต้องโทษไผ ใจมันบ่เกี่ยว
นี่ปล่อยไว้ให้มันเดือดบอก
เออ บอกเจ้าของคำเดียว
ปล่อยไว้
ว่าจือบ่ ว่าจือบ่ บอกเจ้าของคำเดียว ว่าจือบ่
ไม่บ่เดือดตรงนี้เนาะ
หัวใจ
สุกแล้วบ่ มันขึ้นแล้วบ่
บ่ขึ้นแล้ว ใส่ให้มันเบิดนี่ล่ะจักสิกรอบบ่กรอบ
โอ้
ไม่รู้จะกรอบไหมหอมแก๊สหมด
กรอบกรอบกรอบ
กรอบไม่กรอบ ไม่กรอบก็ต้องไปเติมแก๊ส
อ้าวไข่ เค็มยังแค่นี้บ่
เออเธอจะดาวไหมล่ะ
มันจะ
เพราะฉันดาวกินเมื่อคืนนี่ไง เธอจะ
อืม มาจากไสนี่ หึ
มาจากร้านโทรศัพท์
เหรอ โอ้ เขาถ่ายเลยเนาะอันนี้ก็แม่นบ่
ฉันกิน
อย่างเดียวกันบ่
อย่างเดียวกันแล้วก็ได้น้ำ
ไข่เค็มแล้วว่านี่
แล้วก็ได้น้ำขวดหนึ่ง
เออ
กินไปเลยน้ำขวดใหญ่
ถ่ายได้ติ
ไปดาว ถ้าไฟ ถ้าไฟยังไม่หมดก่อนก็ดาว
อืม
<laughs> ดาวอันนั้นก็ได้ ดาวกระทะก็ได้พูดถึง อ่ะ
เอ้าดาวใส่หยังเขาบ่ดาวใส่กระทะ
หยิบออกไป กระทะไฟฟ้าพูดผิด
อ๋อ
หม้อไฟฟ้า
เออ
ฉันก็พูดไม่จบเนาะ
เออ
ไม่ดาวใส่กระทะแล้วจะไปดาวใส่หม้อ
อืม
<laughs> ดาวใส่หม้อแกงฮะ
กินด้วยไหม กินอยู่บ่
ให้เธอกินฉันกินแล้วไง สามลูกอร่อยเอาสองใบเลย
หึมีจักอย่างเนาะจัง
สองใบเลย มีแล้วเธอจะกินได้เท่าไหร่ไอ้ น้ำปลาหวานเธอก็ไม่ชอบ
มันเป็นน้ำตาลแบบใดติ
เป็นน้ำปลา